สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันอีก สอง รอบสุดท้ายเนาะสำหรับเมื่อวานนี้ฮั่งเส็ง ก็เสียดายที่ สี่ ไปค้างครับ ดีดมาหายหมดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ไม่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งหกรอบที่ผ่านมาเด่นมา กี่รอบ หก รอบเด่นมา สอง รอบนะครับ เด้งบนล่างตรงๆแตกไปหนึ่งรอบนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกสองรอบสุดท้ายเนาะเช้านี้เปิดที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ครับ เด่นสุดที่จับได้ชอบตัวเปิดไอ้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยชอบครับ ยังไงถ้าได้ที่ผมวางถ้าท่านชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านเนาะและถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เด่นสุดศูนย์นะครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด หนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดโอเคครับมาเจ็ดเข้าไปครับ หกก็พูดถึงหกก็สวยหกมาทุกเช้าเลย หกศูนย์แปดเจ็ด สี่ศูนย์หกเจ็ด หกศูนย์ติดหกศูนย์มีหนึ่งหางครับหกศูนย์เนาะเพราะมันเป็นเบิ้ลหนึ่งหางติดหกศูนย์มีหนึ่งหางครับ ร้อยมัดแปดครับร้อยมัดแปด เนาะติดหกศูนย์มีหนึ่งหางนะครับ แปดหนึ่งศูนย์ แปดหกศูนย์ แปดห้าศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ แปดสามเจ็ด แปดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดเก้าเจ็ดครับ